เอาขอบคุณหลายๆเด้อครับ คนละคนกันครับอ๋อครับ เบิ่งดีๆเด้อเฮ็ดข่าวอั่นเกี่ยวกับสาวน้อยลางเทื่อมันก็ตกข่าวลางเทื่อก็ ไปเบิ่งในพอหยุดแน่นะครับ แต่ว่าอั่นข่าวอั่นยายเวอร์มาเนาะครับยายเวอร์เนาะ ลุงอั่นบอกว่าไอ้น่าจะบ่มาจังซี้นะครับบ่ได้ไปเบิ่งไลฟ์คลิปเก่าของอั่นบอสโจยมนินทร์ที่เพิ่นคุยกัน กับยายเวอร์ ว่าสิมาบ่มาเพิ่นคุยกันแล้วนะครับ แต่ก็สิมาอยู่แต่ว่าอั่นศิลปิน ยังทันได้เข้ามาในวงนะครับเขาบอกว่าพอหยุดอะนะครับบางคนก็ยังบ่เข้ามา แต่ก็น่าสิเห็นเพิ่นอยู่ดอก ก็น่าสิเห็นเพิ่นอยู่ ก็น่าสิมาขึ้นเป็นอั่น อีกเทื่อหนึ่งครับของยายเวอร์ ก็เอาข่าวลุงก็ไปเฝ้าเบิ่งคือกันครับเบิ่งความเคลื่อนไหวของ ศิลปินของสาวน้อย ผู้ใดไปผู้ใดมาแหน่นะครับ ก็สิรู้จากอั่นช่องหลักๆของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับของพ่อยุทธแหน่ที่เพิ่นไลฟ์ซุมื้อนะครับ เป็น ถ้าผู้ใดอยากได้สาระอยากได้ความเคลื่อนไหวอยากได้ความอัปเดตครับไปเบิ่งช่องพ่อยุทธนี่สิได้หลายครับ เป็นเพิ่นอยู่วงในคือว่าเนาะครับมีนั่นมีนี่เพิ่นก็สิรู้ แม่นอั่นสาวน้อยแม่นสาวน้อยเสด็จแบนแม่นมินิคอนเสิร์ตไปแสดงหม้องอื่นแต่ว่าพ่อยุทธเพิ่นก็ยังอยู่ในวงอยู่เพิ่นดูแลศิลปินอยู่นะ ดูแลศิลปิน หัดร้องหัดรำให้ หัดร้องหัดรำให้ศิลปินอะนะครับเทรน ปีนี้ก็อิหยังก็เพิ่นบอกว่า ลำเรื่องต่อกลอนของสาวน้อยเพชรบ้านแพงในฤดูกาลนี้สิเป็นเรื่องจำปาสี่ต้น แต่ว่าอั่นตอนนี้ก็แจกบทให้ทุกคนได้ไปท่องบทนะครับ ได้ไปท่องบทแล้ว ผู้ใดที่ ลำออกมาดีร้องแล้วมาอีกก็สิคัดออกมาเป็น อันตัวแสดงนะครับแต่ว่าให้ท่องเบิดทุกคน เป็นตัวตายตัวแทนกันได้แม่นไปออนทัวร์ไปแสดงจริงๆในช่วงเปิดฤดูกาล ถ้าแม่นผู้หนึ่งบ่อยู่ ก็สิเอาผู้หนึ่งขึ้นมาแทนได้จั่งซี้นะครับมีตัวตายตัวแทนแต่ว่าอั่นช่วงนี้ก็ให้ท่องกันเบิดทุกคน ถ้าผู้ใดอั่นท่องบทได้ดีรำได้ดีเพิ่นก็สิเอามาเป็นศิลปินมาเป็นอั่นตัวแสดงจั่งซี้เนาะครับ ถ้าติดตามเบิ่งพ่อยุทธอะนะครับ ลุงก็เบิ่งนะครับไอ้ก็รู้ส่ำอั่นพวกเราอะล่ะครับแต่ว่าอั่น บางเรื่อง อันที่เราบ่รู้เนาะพ่อยุทธเพิ่นก็รู้หลายกว่าเพราะว่าเพิ่นอยู่กับวงครับ มื้อคืนก็ไปอยู่อั่นไปเบิ่งอั่นบอสโจนิดหนึ่งมื้อคืนนี่ครับ เพิ่นเว้าถึงไอ้เรื่องน้องอุ๋งอิ๋ง เป็นอัปเดตความอั่นอาการของน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ เพิ่นก็บอกว่าบางช่องYouTube บางช่องหรือเฟซบุ๊กบางช่อง ก็มักสิ เอิ้นแต่ยอดวิวนะครับเอิ้นแต่ยอดวิวนะครับ <chuckles> อย่าหวังแต่ยอดวิวหลายเพิ่นว่า เออ แต่ว่าถ้าผู้ใดเป็นยูทูบเบอร์เนาะพี่น้องเนาะยูทูบเบอร์ผู้ใดเฮ็ดเพจนี่ครับการพาดหัวข่าว การพาดหัวข่าวส่ำข่าวหนังสือพิมพ์ เพิ่นก็สิพาดแบบ น่าตื่นเต้นเนาะ ให้น่าตื่นเต้น น่าติดตาม ถ้าพาดเรียบๆซื่อๆนี่บ่มีไผเบิ่งเด้พี่น้องแต่ว่าถ้าน้องอุ๋งอิ๋งป่วยจังซี้เนาะครับก็อาจสิมีข่าวก็สิพาดน่าตกใจนะครับ ช็อกอุ๋งอิ๋งเข้าโรงพยาบาลอิหยังประมาณนี้นะครับมันเป็นเทคนิคของการพาดหัวข่าวแต่ว่าถ้าในเนื้อข่าวอาจสิบ่มีจั่งซั้นก็ได้ ก็สิเว้าไปแหน่เว้าไปนิดหนึ่งก็สิบอกว่าสุดท้ายคือความเคลื่อนไหวล่าสุด น้องอุ๋งอิ๋ง สิออกจากโรงพยาบาลแล้วมื้อนี้อิหยังประมาณนี้นะครับแต่ว่า <chuckles> ความจริงก็คือสิเป็นจั่งซั้นนะครับ น้องอุ๋งอิ๋งเข้าโรงพยาบาลมื้อหนึ่งครับไปพักร่างกายร่างกายอ่อนเพลียเนาะครับ เพิ่นก็ออกคลิปออกมาหยังหั้นล่ะ แฟนๆ FC ของน้องอุ๋งอิ๋งก็หายห่วงได้นะครับ ที่ มันก็ลางเทื่อก็ตกใจเนาะครับมื้อคืนนี้มี2งาน ก็บ่มีน้องอุ๋งอิ๋งแต่ว่าคนก็เข้าไปเบิ่งสาวน้อยคือเก่านะครับ ยังมีศิลปิน หลายๆคนที่มาขึ้นวงมาขึ้นเวทีนำครับหลังจากว่างเว้นจาก วงใหญ่นะครับก็เบิ่งมินิคอนเสิร์ตของสาวน้อยเพชรบ้านแพง เบิ่งเครื่องทีมงานของสาวน้อยเพชรบ้านแพงครบทีมคือเก่า นอกจากคนที่ลงไปนะครับ บูวัชระบ่ครับที่ลงไปปีนี้ ก็ไปกันด้วยดีนะครับจบฤดูกาลด้วยความสวยงาม ของโบวัชระเข้าใจกันดีนะครับ ก็ความประทับใจอีกอย่างหนึ่งของบอสโจยมนินทร์นะครับ ช่วงที่บอสโจช่วงที่โบวัชระลงจากสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะครับ